จริงๆไทยและกัมพูชาไม่ได้ขัดแย้งแค่เฉพาะในเรื่องของเส้นเขตแดน ไม่ได้ขัดแย้งกันแค่เฉพาะว่าตกลงปราสาทที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยเป็นของใคร แต่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นมานานกว่านั้นนั่นก็คือ ปัญหาที่กัมพูชาเนี่ยกลายเป็นรัฐที่ปล่อยให้มีแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยไปตั้งฐานจำนวนมาก นับรวมๆทั้งยืนยันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็รวมไปถึงสถานที่ที่น่าเชื่อว่าจะเป็นสแกมเมอร์เนี่ยมีเนี่ยไม่น่าจะอาจจะเรียกว่าเกือบเกือบร้อย แต่ถ้านับเป็นจริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นร้อยไปแล้วนะครับพวกเล็กรวมไซส์เล็กไซส์ใหญ่ต่างๆด้วย แล้วเราก็รู้ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันสูง ดังนั้นเวลาเรามอง ความสัมพันธ์ตรงนี้ เราไม่ควรจะมองแค่เฉพาะในเรื่องของความขัดแย้งตามแนวชายแดน แต่เราต้องมองให้ไกลว่ามันมีปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญและเป็นปัญหาอาชญากรรมระดับโลกตัวเลขความเสียหายนะครับและซึ่งมันเป็นรายได้เนี่ยนะครับของสแกมเมอร์ที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ย มันคิดเป็นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของของกัมพูชาเนี่ย ผมคิดว่านี่คือท่อน้ำเลี้ยงสำคัญที่ทำให้กัมพูชาเนี่ยสามารถขับเคลื่อนความขัดแย้งกับประเทศไทยผ่านมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิติสงครามแบบข้อมูลข่าวสารผ่านการสู้รบตามแนวชายแดนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งใน ท่อน้ำเลี้ยงที่เราจะต้องทำลายนะครับและมันเป็นผลประโยชน์ต่อทั่วโลกด้วยเนี่ย นั่นก็คือเรื่องของสแกมเมอร์ เงินตรงนี้สามารถใช้ซื้ออาวุธซื้อโดรนพลีชีพนะครับแล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายเนี่ยเพื่อทำร้ายนะครับลูกหลานของเราเพื่อฆ่านะครับทหารของเราดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ในอนาคตนะครับที่ปกตินะครับให้กลับมาอีกครั้งระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ย ผมคิดว่าเราไม่สามารถเพิกเฉยต่อการขจัดในเรื่องของสแกมเมอร์ได้ และผมเชื่อว่าการทำให้ปัญหาสแกมเมอร์เนี่ยนะครับหมดไปโดยเร็วที่สุดในภูมิภาคนี้เนี่ยจะนำไปสู่การสร้างความสัมพันธ์ที่ปกติและจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถมีสันติภาพที่ยั่งยืนได้
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสด กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ